ไม่มีนะครับ
สวัสดีน้องมีตังครับผม
ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาแล้วส่งกำลังใจ
37 นาที
หรือมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับได้ที่นี้ได้เลยนะครับผม นี่คือ ค่าของตึกสตง นะครับ ก็จะมีการ นะครับ ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เข้าไปติดตามพี่น้องนะอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการ ใช้สังกะสีมาล้อมไว้ครับ
กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านจากน้องทะเลจืดนะครับผม
เพื่อที่ป้องกัน เอาไว้ตรวจสอบบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาภายในพื้นที่ ของตึกสตง นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ
ตอนนี้เครื่องจักรเริ่มมา ทำงานแล้วนะครับ เจ้าที่เริ่มปฏิบัติงานครับ เห็นนะครับจะมีแมคโครเริ่ม
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ครับผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้เจ้าที่ทุกท่านครับ ปฏิบัติภารกิจด้วยความราบรื่นนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมแล้วมาส่งกำลังใจใต้คลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอลาไปก่อนครับผม ผมท่านแปร008ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
26อยู่แล้วโอ้ดวงตามาแรงมากเลยสู้ๆครับผมสู้ๆจ้า สู้ๆอยู่แล้วบุญหลงสู้ๆ น้องมีตังสวัสดีจ้าจากน้องทะเลจืดนะครับผม
เติมยาวิเศษหรือยัง
ทะเลจืด
อ๋อไหนมีคนมาดูเท่าไหร่
ไหนทะเลจืด
ฮะ
โอ้ไม่ใช่นี่นี่
ไหนของลง 40ลุงตานู่นน่ะ
นี่ดวงตา
ฮะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้นี่อ่านของนี้ อันนี้ไม่ใช่
เรื่องไหนไหนน่ะ
นี่ ช่องนี้ไร
อ๋อเหรอ พยายามหันไปนี่
นี่น้อง
หันเข้าไปตึก
น
บ่อยๆเนี่ย้
อง
นี่หันพยายามหันเข้าไปตึกเนี่ย
สวัสดีจ้าน้อง
แล้วทำไมมันย้อนแสงหาอะไรเช็ดหน้ากล้องหน่อยตรงนั้น ใช่ไหม ผ้าเช็ดเลย
มีผ้า
เสื้อน่ะไปเช็ดอยู่ฝั่งโน้นน่ะ หน้ากล้องซะหน่อยมันใช่ไหมมุมนี้ไม่น่านะว่านะ
ให้เราไล่ให้ไล่ดวงตาให้มาเฉยๆ ขออนุญาตเช็ดกล้องครับ
มันเป็นไงบ้าง เราหันขึ้นไป เยี่ยมไหม ฮะเราเป็นไงฮะ
ให้มันหายไป
เอาไปไหน
ตกไปทีมั้งกว่า อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหันลองหันกล้องไปนะเออแจ๋วเลยโอ้โห ไม่ได้เช็ดกล้องนี่เองโอ้โหเอ้ย โอ้มากิสโอ้ฮัลโหล มากิส I'm from Thailand and Bangkok and จตุจักรโอ้โห my god มากิส
เห็นแล้วก็หดหู่ว่างานจากน้อง
โอ้ผมอัพโหลดคลิปยังไม่ผ่านเลยป่านนี้นะ
ครับ
มีสัญญาณแรงไหมปล่อยสัญญาณเนี่ย
น่ากลัวคนใช้เยอะเนาะ น้องทิพย์บอกว่า อมิตรพุทธท่านบูดนู่นน่ะ อมิตรพุทธท่านบูด ครับครับ อมิตรพุทธ
ท่านทิพย์ เพ่งดาวอังคาร ล่าสุดหมอหนุ่มยังหาไม่เจออยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
อยู่ที่ไหนไม่รู้
หมอหนุ่มหนีไปนอนอยู่ที่ไหนตอนนี้ หลังจากเมื่อคืนนี้แกแอบมาหลอย
เออ
หายอดวิวอยู่ที่อยู่บนสะพานเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตึกแดง
เออ ใช่ น่าอยู่ประมาณนั้นอ่ะ
แล้วก็จะมีห้างเจเจมอนะ
บนสะพาน
แถวนี้เขาเรียกว่า ก็เราก็ผ่านบ่อย ผมจะพูดให้ฟังนะตึกนี้เนี่ย ผมเคยเข้ามาแล้วมารับอยู่ฝั่งโน้นน่ะ
เออ
โอ้ทำไมมันใหญ่อลังการขนาดนี้ตอนนั้นมันตั้งอยู่นะครับ
เออ
ตึก
ตั้งให้ไร